เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โชว์บ้านใหม่อลังการ หลังใหญ่กว่าเดิม เฟ้นเลือกมานาน สี่ เดือน หวังซื้อสังคมที่ดีให้ลูก ลั่นไม่เกินตัว กลัวกลับปจนเพิ่งซื้อบ้านหลังแรกในกรุงเทพ ด้วยเงินสดไปเมื่อปีก่อน เป็นของขวัญให้กับลูกสาว ล่าสุดนักร้องสาวเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ ใหญ่อลังการกว่าเดิม พร้อมประกาศขายบ้านหลังรอกโดยบ้านหลังใหม่ อยู่ในโครงการหรู ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้าน เพื่อที่จะซื้อสภาพแวดล้อมและสังคมที่ดีให้กับลูกสาวน้องยูจิน และเตรียมพร้อมขยายครอบครัวใหญ่ในอนาคต เจนนี่ได้ตระเวนไปดูมา สามสิบ โครงการ หาข้อมูลเอง เป็นเวลากว่า สี่ เดือน จนได้หลังที่ถูกใจ พร้อมเซ็นสัญญาจองบ้านเรียบร้อย คาดว่าจะก่อสร้างเสร็จในกลางปีหน้า โดยเจนนี่ได้โพสต์ภาพคู่สามียิว ฉัตรมงคล ยืนหน้าบ้านหลังใหญ่ พร้อมข้อความว่า รอบนี้ สี่ เดือนเต็มๆกับการหาซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพ สาเหตุที่เปลี่ยน บ้านเพราะอยากได้หลังที่ใหญ่กว่าเดิม จนในที่สุดก็หาบ้านที่ถูกใจได้สักทีค่ะ จัดไปหลังนี้ เพื่อซื้อสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ลูก และเพื่อครอบครัวใหญ่ในอนาคต ในรูปเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะคะ ที่เจนนี่ซื้อเป็นหลังใหม่กำลังสร้างค่ะ เสร็จประมาณกลางปีหน้า หลังจากนี้ก็เตรียมทำงานหนักเพื่อหาเงินกันต่อค่ะท่องไว้เพื่อลูก เพื่ออนาคต เพื่อครอบครัว ฉันทำได้ลุยยทั้งนี้เจนนี่ยังบอกด้วยว่า หลายคนสงสัยทำไมไม่ใหญ่กว่านี้ไปเลย บอกตรงๆบ้านใหญ่ๆใครๆก็ อยากมีแต่เจนนี่ไม่อยากเกินงบ ไม่อยากเป็นหนี้ อยากมีเงินเหลือไว้ให้ลูกเรียนในอนาคต และที่สำคัญ ถ้าซื้อเกินตัวกลัวจะกลับไปจน เอาไว้ให้มีเงินมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยว่านอส่วนหลังที่ซื้อปัจจุบันเจนนี่จะปล่อยขายนะคะ ใครสนใจทักแอดมินในแชทเพจได้เลยค่ะ ไปดูเป็น สามสิบ โครงการดูเองทุกที่ ถามเองหาข้อมูลเองหมด กลัวไม่ถูกจอซึ่งมีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวเจนนี่อย่างล้นหลาม บอกชื่นชมในความเก่งของเธอ สวยรวยเก่งครบเครื่อง ครอบครัวอบอุ่น มีลูกสาวน่ารักเฟซบุ๊กน้องเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซื้อบ้านหลังสดบันเทิง